โรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลาเป็นโรงพยาบาลที่ชาวรามันทุกคนภาคภูมิใจ ทีมแพทย์และพยาบาลของที่นี่เป็นที่รักของประชาชนทุกคน
เนื่องจากโรงพยาบาลรามันของเราเป็น โรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ จากปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เราต้องมีการปรับระบบบริการต่างๆของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับ บริบทในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งวิถีชีวิตวิธีการคิดของคนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการพึงพอใจ และก็มีความรู้สึกศรัทธาต่อบุคลากรของเรา
คือว่าก้าวแรกที่เราเข้ามาก็โอเคแล้วก็มีการให้สลามทักคนไทยเขาก็สวัสดีอะไร
ใครๆก็รักโรงพยาบาลนี่ทั้งนั้นนะลูก ขนาดเหมาะยังเป็นสมาชิกของที่ยะลายังมาอยู่ที่นี่อีก ที่ไม่อยากไปที่ยะลาเพราะที่นี่ดีกว่าอีก
ด้วยแนวคิดทางมิติจิตใจที่นำมาผสมผสานให้เข้ากับวัฒนธรรมและศาสนาและการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เกิดคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ทำให้โรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลาได้รับรางวัล Humanized Healthcare Award จากสรพ.
รางวัลของฮิโมไนท์ของสรพ.ที่เราได้รับมาเป็นกำลังใจที่ทำให้พวกเรา มุ่งมั่นที่จะทำงานคุณภาพ อย่างไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย
สรพ.สถาบันแห่งการเรียนรู้และพัฒนาสถานพยาบาลไทย